ลึงกันบ่
สองเรื่องมันให้เมียเพิ่น
อันตัวต่างหัน
เออตัวต่างมันให้เมียเพิ่น
แต่ มันว่าจิตที่ให้
ตอนนี้ก็จะให้
ใจดีแท้นี่
กับสบายดีมื้อสันวันดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับเจจินสาวลาวคือเก่ามื้อนี้ก็ได้อยู่เฮือนเนาะทุกคนอ่าเป็นมื้อสันวันดีของ บ่าวจิตเพิ่นเนาะทุกคนชาวจินก็จะได้ไปร่วมงานสู่ขอของบ่าวจิตกับสามีนาเพิ่นเนาะทุกคน อ่าตอนนี้จินยังอยู่เฮือนอยู่เพราะว่าบ่าวจิตเพิ่นบอกให้ชาวจินลงไป อ่าอยู่เฮือนเพิ่นเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นจะเอารถใหญ่ไปเนาะจินก็จะขี่รถจักรลงไป สู่บ่จิตอยู่เฮือนเนาะทุกคนแล้วก็ได้ออกไป อ่าบ้านสาวมีนาเพิ่นไปแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นเกียมแล้วหรือบ่หรือว่าเพิ่นไปแล้ว หรือยังเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปเฮือนบ่จิตกันทุกคนทุกคนตอนนี้ก็ลงมาฮอดเฮือนบ่จิตแล้วเนาะ แดดโซ เพิ่นกำลังมาเนาะ ผู้สาวไล่เพิ่นกำลังมา บาดเก่า มาฮอดเฮือนบ่จิตแล้วนี่บ่จิตยังอยู่ไหน อ่าป้าใหญ่ใจดีสบายดีเด้อ สบายดีเด้อ <laughs> สบายดีคือกันนะก็ลงมา เพิ่นกำลังเกี่ยมเนาะตัวเพิ่นแม่นแขกคนเพิ่นกำลังมา เดี๋ยวเข้าไปหาว่าจิตสบายดี <laughs> กำลังเกี่ยมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสิบ่ไปแล้วนะ
<laughs>
ไปบ่ได้แล้ว
บ่พลาดงานเลยนะ
วันสำคัญเห็นว่า
งานนี้บ่พลาดงาน
ฮะ
งานนี้บ่พลาด <laughs> งานนั้นเราพลาดเลยนะเอางานใหม่ละ
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่า
เออ
ไปทั้งนำกันนั่นแหละเนาะ
ว่าสิทำได้
ว่าสิทำ
<laughs> ไปรุ่นนำกันอยู่พุ่นนะ
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าสี่สิบ อ่าสี่สิบแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปนี่อ่าเพิ่นสิเนาะอ่าลดให้กันบ่เพิ่นสิว่าจังใดหั้นนะว่าไป
สิรุดหรือสิเพิ่ม
สิรุดหรือสิเบิกยังบ่ฮู้เลย
<laughs>
นั่นแหละมีแต่ว่าตอนนี้ก็
เอ อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมา อ่าถ่ายอยู่เพิ่นก่อน ทางรถก็ยังบ่ทันได้มา อ่า
รถท่านได้มาครบนะ
ยังบ่ทันมาครบมาจักคันแล้วตอนนี้
มา
อ่าหากมาคันหนึง
ค่ะ
โอ้ก็เตรียมรถจักคันหาว่าติ
เอ่อมีบ่เสียงแน่
บ่เสียงแน่
มีเบาดีไอเตียง
โอ้ยโอ้
แล้วก็บ่กล้า
มีแต่ช่องดังใหญ่ๆนี่เนาะ
กำลังสิกินข้าวแล้วตอนนี้นะ
เพราะว่าก็คือว่าเนี่ยทั้งทีมงานนี่อ้ายมันก็ คือเว้าเนาะอ่าแต่ก็ยังสิได้นะอ่าฝากทั้งไอเตียงเพิ่นนั่นน่ะไปแบบว่าเออบอกกล่าวแล้วก็ขอโทษนำนะอยากขอเชิญอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวผิดพลาดกันได้เนาะ
อืม
บ่ได้คนพลาดไป โดยโดย
นั่นแหละกำลังกำลังเนาะกินข้าวแล้วบ่
เออ
โอ้การย่างหาแล้วเนาะแต่ลงมาเลยบ่จิตเพิ่นแล้วเนี่ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อ่า กินมาก่อน
สู้คนกินค่ะ
ว่า ยังไง เออสบายดีเนี่ยสบายดีเนี่ยสบายดีสบายดี
สบายดีอะ สวัสดี
เอออีเวียงอีเวียง
เออ
มาแต่บ้าน
สวัสดีเด้อ
มาแต่เช้าตั้งแต่สามโมง
มาแต่ไสก็
มาแต่บ้านนากะทิ
อยู่ไสบ้านนากะทิ
โอ้ยไปทางเส้นทาง
เออบ่ฮู้บ่เคยไป
มามามา
มากินข้าวกับหยังนี่
ข้าวเช้าได้นี่ก็ได้
โอ้กินข้าวเช้ากัน
แต่แซ่บ
ขั่วหมูต้มปลา
เนาะ
ก็คือ
โดนนะทุกคน
ผู้ใหญ่ยังมาบ่ทันเบิดบ่
ถ่ายเครื่องคุณกับมี
โอ้ไข่เพิ่นก็มี
คุณเนาะคือสิไปหลายคนแน่
ถ่ายอยู่ที่โน่นกับมี
หลายคนถามเนาะ
โดยนะทุกคนเดี๋ยวก็จะไปพบกันอยู่ที่เฮือนสาวมีนาเพิ่นเนาะบัดนี้น่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขี่น้ำเฮานี่ก็ได้
โดย
อ่าเป็นเป็นหลายๆก่อน
มันตุ่มโฮมหลายๆก่อน
แต่ยูทูบเบอร์
บ่ตามาเช้าเลยเนาะ
โอ้
อ่าที่โต
ฮอดแล้ว
จะพาจะพาจังหน่อยจังหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ให้คนรุ่นหน่อยใช่
คือบ่ลงเทื่ออยู่ติ
เพราะว่าญาติพี่น้องนี่ก็เพิ่นตั้งแต่บางผู้บางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ได้เนาะอ่าว่าไสว่าลูกเคยหลานเคย
อ่า
คนไหล
เห็นหน้าบ่
จังได๋ติ
จังได๋
เอาเอา
สบายดีเด้อสบายดีสบายดีเด้อสบายดีสบายดีไหมนางเอกเอาพ่อนางเอกผู้บ่งามมาเลยผู้เบิ่งใกล้ๆกันเอองามพิเศษเลยนี่แหละพระเอกยังบ่ลงมาบ่พระเอกลงมาแล้วแม่นพระเอกมาค่ะนี่พระเอกพระเอกลงมาแต่รถ
มื้อนี้เป็นมื้อรอที่สุด
แม่
แต่เฮิงบ่
มือสั่นเลยนี่ที่ตอบอะไร
อยากกินข้าวอยากกินข้าวบ่
สวัสดี
อ่าถูกเอาล่อแหละ
โอ้
เดี๋ยวนี้มือสั่นสั่นแทนเจ้าบ่าวเดี๋ยวนี้นะ
ออกมากแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปทางไหน
ไปไปกันไป
เดี๋ยวนะพูรถมาอยู่หาหาคันบ่หาคัน
เข้าทั้งทั้งหน้าจะเกลือแต่ว่า
ไปทางไหนโค้งไปทางไหนนี่นะ
เข้าทั้งหลัง
เอออันนี้ทางหลังเฮือนบ่
โอ้ยมานั่งรอเดี๋ยวนี้รถไฟ
ได้ลูกไผ่แล้ว ย่างออกมาเลยบ่
ย่างมา
สบายดีเอ้ย ไปไปไปหิวข้าวแล้ว
มันไกล
น้องเดือนไก่ก็มา
บรรยากาศอยู่ เฮือนเจ้าสาวเพิ่น
มื้อนี้เนาะ
<laughs>
มื้อนี้ก็น่าแขกคนละหลายพี่น้องเอ้ย มาที่พี่น้องเฮาแน่บัดนี้เนาะ
เจ้ยไม่เท่า
ลงครองมันคือจิตฮอดมือเตะเตะมีตู้ ว่า
มีตู้อีกเนี่ย
เนาะทำงานแต่งหนึ่งว่ะ
เต้นแต่เมื่อคืนนี่
อยู่นี่แล้วแสดงว่านี่
ก็งานขอเต้นแต่เมื่อคืนนี่เลย
เห็นอยู่ไลฟ์สด
เออ
ว่าเจ้าสาวบ่ได้นอนเต้น
อ๋อ เจ้าสาวได้นอนอยู่ว่าเจ้าสาวคืน บายบายบายมาพี่
เมื่อเมื่อคืนนี่นะสาสามีเพิ่นจมหาอยู่นะ
อืมหมักเฟือง ตัวช่วย
เอออันนี้เพิ่นจมหาอยู่ว่ะเนี่ย
สามีนะครับ ทีมงานเตะลูกงาน
โอ้ยข่อยจักแล้วว่าสิให้มันเป็นโฆษกมื้อนี้น่ะ
เขาชกเขาก็มาบ่
เพิ่นถามหาโฆษกเมื่อวานนี่
คนหลายเลยนะงานสู่ขอ แม่ปุ้งอยากกินหมักเฟือง อืม แม่อยาก แม่ปุ้งมื้อนี้งามเป็นพิเศษนะแม่เนาะโอ้ เป็นอะไร ห้านอยู่ไสเอ้ย โอ้เปิดห้านใหม่บ่ ก็งามอยู่เลย เออไปลอง โอ้ มือใหม่ โอ้ทางไหนยัวๆอยู่ทางนั้น
ได้อีหยังกัน
จะเฮ็ดหยังทางนั้น วุ่นวาย
น้ำจิ้มนักเลยเท่านั้น
เออ ฮ้อนเด็ด
คือสิเป็นเพื่อนของเราบ่
อันนี้เฮือนของเจ้าสาวเพิ่นบ่ เออ
เจ้ามาทางครัวเลยตอนนั้นรถจักรมา
อ๋อมาทางขัวอู่เนาะนี่นะมันสิหมอกหัวหอดไว้เดินไปบ่ได้
รถมันบ่ได้บ่ได้
เออแบบรถใหญ่นี่ไปบ่ได้บ่ แบบรถใหญ่นี่ไปบ่ได้มาทางนี้นะ
ดีบ่คะ เมื่อที่เป็นหยังคะ
ควันกลุ่มกลุ่มมา <laughs> อ๋อทางนี้เป็นทางยางวะค่ะ ทางแดงคือกัน เออ ทางนี้ไกลแห้งทางนี้นะ
ว่าแต่ว่า
มีลูกซีนมานั่งโต๊ะกันนะ พ่อเฒ่าบ่นี่นะ เออเฮ้ยพ่อเฒ่ากับลูกเคยอยากคือๆกัน <laughs> สบายดีเด้อเออ <laughs> ว่าพ่อพ่อเฒ่ากับอันลูกเคยอยากคือกันนะ เห็นไหม
ไม่ถอนใหญ่
อ่า
อ๋อยังบ่แม่นพ่อสามีนะ
เออเฒ่ากรรมพี่น้องพวก
สบายดีว่าที่กัน
มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยสบาย
มาถึงที่เรียบร้อยเนาะ ตกลงงานงานสู่ขอหรือว่างานแต่ง
ว่าอยู่ได้ <laughs> งานใหญ่เลยนี่
คือค่ะงานสู่ขอกับจัดใหญ่เต
แม่ <laughs>
โดยโดย มีฮอด ตู้เปิดเครื่องเสียง
มีตู้อีกคุณเนาะ งานสู่คอสามีนากับอาทิตย์
เจ้าสาวสละโสดแต่เมื่อคืนนี้
<laughs> หมอยังอันนั้นจ้ะหมอยังนั่นนะ เปิดเรื่อง
กระปุ้นน้ำกระปุ้นเต็มหม้อเลย
โอ้ ตาแซ่บแท้นี่
เตรียมพกรถเฮาบาด
<laughs> เตรียมพกกระแทะ
มีแต่ซีมแล้วแต่ว่าเนี้ย
<laughs> นี่ถุงใหญ่วะโอ้ยถุงน้อยแฮะ
เตรียมพกรถเฮา
<laughs> ไม่ได้พกเลยมันจักสิใส่ใช่แล้วมัน
อันนี้เพิ่นให้กินห้องท้องก่อนอ่ายันยันกิน
นี่นะโอ้ เขา หน้าสิแทนเข่าเลยไปจัก
กินอันนี้แล้วก็
พันอยากไปเผาหมู
กินกระปุ้น
นี่นะนี่
เนาะมันจังท้องบ่ว่าง
อ๋อ ซีมดูฮะ
ไปเซล
เตียง
ซีมดู
เราดีกับว่าเสียงว่าข้าไปเซลอัน
ไปเซลไปเผาซอยหมูบ่
ต้องซีมต้องซีม
ข้าวกำเนาะ
อันนี้กินหมักเฟืองนี่ละ
มันหมัก
เดี๋ยว
แม่ปุ้งกินมะเฟือง
ซีมซีม
ของเพื่อนกับเพื่อนสมค่ะ
เป็นอะไรรสชาติ
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
กุ๊กกิ๊บ <laughs> บ่สุกเลยได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่อืมเพิ่นเฮ็ดเองเนาะเจ้าสาวเพิ่นเฮ็ดเอง
เมื่อไหร่เอาอะไรแต่ว่าไกลกันบ่
อันนี้เราก็
เมื่อวานเนี่ย
ผู้ทางหน้าเฮ็ดหยังผู้
นานาจิตหลักทันนี่
ออกมาเบิ่งวิธีสู่ขอทางบ้านสามีนาเพิ่นน่ะว่าสิคือกับบ้านเฮาบ่ เหลื่อมแท้นี่
เรื่องบ่
เหลื่อมประตูเฮา
อ๋อหน้าต่างอยู่ของคุณเนาะ
เต็มเนาะเข้าไปบ่ได้ <laughs> เต็มแล้วมีแต่หัว <laughs> หัวไอ้เว้ย
ออกจากระบบซะ
บันทึกเลย
มันมือไปถึกบันทึก
เอาออกเลย เออบันทึกเลยเออ
ที่แรกมันจะอีบะ
ทายน้ำไปเด้อทายน้ำเน่หัวเด้อเฮ้ย
เป็นสิได้นั่นบอกไทยปักปังเอาหวานวะ
ไปเลย
ฮอดขั้นตอนสำคัญพี่น้องเลยเนาะ
บ่ได้ยินเลย เสียงที่วนแซวได้จักหน่อย บ่จักหน่อยเนาะหลายเติบ
แต่งอนลามเฮาพี่น้องเลยเนาะเป็นลามที่ว่าสู่คอนข่อยกับบ่เสร็จได้
อะไรนะ
นักเน่นผุดยังภูเขา
ตันที่เออปัตตันที่ทางเนี้ย เออ ช่องเด้ช่องเรื่องไหน ตามกับผู้เมียเขารักนั่นหัน
มืดตึ๊บพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นเว้าหยัง
เออ ตามแต่ผู้เมียเขา
มาทางนี้
รถได้อยู่บ่ ที่ได้ไม่เท่า
แม่เฒ่า นี่แม่ของสามีนา
งามแบบเดียวกัน
งามคือลูกสาวเลยนะ ว่าคิดว่าเอ้ยกับน้อง
เลยพี่น้องเลยเนาะ
เอ้ยกับน้องได้นี่นะ เอ้าเฮาดีห้องหน้าบัด
ตามตายเลย ตามแต่ว่าจิตคนให้เมียเพิ่นจะให้เท่าไรก็ให้ลูกเอ้ย ตาม ตามกันเด้
อันว่าตัวสองสลึงกัน
สองเรื่องเพิ่นให้เมียเพิ่น
ต่างนั้น
เออตามเพิ่นให้เมียเพิ่น
แต่ ว่าที่ที่ให้
ตอนนี้จะให้
ใจดีแท้นี่
เอ้ย
อ่า
ตามแต่เขาเออบ้านนึงของแม่ไง
อันตัวตัวบาท ตัวบาทนึงนี่รถบ่ได้บ่
รถอะไรนั่นตาม
นั่นหาตามแต่เพิ่นเนาะ ตามแต่ลูกเนาะ
ว่าได้กันสองลึกเนาะ
เออ
เหลืออยู่สลึงนึงสลึงสลึงนึง ตั้งตั้งมาถามไม่เฒ่าแล้วบอกว่าแล้วแต่ อาทิตย์ที่ให้ว่ามันเป็นของให้เมียเด้ เมีย
เมีย
เสื้อผ้าก็ให้สลึงนึงอนาคตเรามีเงินแล้วตื้อไว้เป็นบาท
ตามแต่เพิ่นเนาะตามแต่เพิ่น
เพราะว่าเราหาได้เราต้องให้เมียเราใช่ไหม
ตามแต่ อันนี้อีเขาเนาะเขากับเรา
ผู้ใดผู้ใดผู้เฒ่าผู้ใดผู้นี้ผู้นี้บ่
อันนี้ผู้เฒ่า
ยังหนุ่มอยู่ผู้เฒ่ากันเลยเนาะ โอ้ยเออเออ
ลูกเคยลูกเคยคนแรกบ่
ลูกเคยคนแรกเคยกกนะเนาะ
ลูกก
แม่นะมีมีลูกจักคนจ้ะ
สามคน
ผู้นี้ผู้หล่าบ่ผู้กกบ่ผู้นี้
ผู้กบ
ผู้กกเลย
ผู้สอง ผู้ชาย
เออลูกสาวผู้เดียวแล้วก็ได้
อ๋อลูกหลาน
เอาลูกสาวสองให้หนึ่ง
ลูกพวกคนเราจะไปช่ำเนาะ
เออตบเยอะให้ตบลงรีบเลย
ก็ยอม
เออ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
สี่สิบล้านครับ
สี่สิบล้าน
สองโต๊ะ
เออ
คำบาทหนึ่ง
อันนี้ทอกมือนี่ให้สามสิบล้านค่าเอาไปสิบล้านทำทอกเสือกการนึงกับสองสลึงบัตรมือแดงค่ะ
ทำไม่ได้ทองก็มันเนี่ย
บ้านลูกยังบ่มี ลูกมีก่อนลูกมีก่อน
โอ้ยใจดีชอบก็ได้เนาะ
เอาคำเนี่ยยังก่อนมาชวน ถามคนนี้ก็เดียวนี่แน่บ่มีก็หากันลูกเอ้ย
โอ้ยคักอีหลีเลยเนาะ
ลูกเคยยังบ่มีแก
อ่า
อ่า
เออยังบ่มีเนาะหา
ไอ้บ่บ่จิตเนาะ
มีทำไมก็เอาทำนั้นมาเลยเราเนาะ
ไปเจอไม่เท่าใจดีแท้นี่ อ่าถ้ามีมาหาได้จังให้เราอ่ะ
โดย
ไอ้นี่ก็บ่แม่นเพิ่นสิได้คุ้มเนาะ
แม่น
หาได้
บ่ได้ได้ว่าคุณทำบ่ได้ได้
หลักฐานมีหลายเลย
บ่เป็นหยังดอกเบิ่งแล้วก็
ก่อน
ใจดีอยู่
ถามขึ้นงวดทองอีก ทองสามสิบล้านเมื่อมันนี่กัน
เออสามสิบล้าน
สามสิบล้านคำบาทสองสองสลึงมันทอง
ขาดเออขาดเอาไว้
กับงวดสองโตยัง
ยัง
พอมือแตง
เออ
ทองที่สามสิบล้านละพ่อ
พอ
เอา
เมื่อได้เออแต่งหันไปให้ขาดเลยให้ขาดหมดเลย
ผ่าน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 แล้ว
แลกแต่ว่าให้ติดต่อกันเด้อ
ใช้นั่งที่สุขภาพ
พอลี่มาพา
โดย
ลามเลยลามนี่นั่งเอา
ตาเลย
สิบล้าน
เอาสรุปให้แน่ซะอันนั้นช่าง
ล้านนี่หูยัง
เออ
เราไปทางได้ครับไม่ได้
เออกระซักก็แม่นอยู่ โดยโดยโดย
เอาที่ทองสามสิบล้าน คำบาทสองกิโลกันหมดเอาเงินทองพักมือแม่ทองตัวนั้น ให้เขาแจ้งไปช้า ไม่ได้ทองเงินสามสิบล้าน
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ในบ้าน
สามสิบล้าน เขาแจ้งสั้นชาเนาะ
โดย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 
แต่ว่า งัวขาไว้มือแกจะทองไหม
มื้อนี้มื้อนี้หักกระสอบจากเงินสามสิบล้านเนาะ
มือนี้ทองไปสามสิบล้านซื้อ
อ่า
ใจน้ำมัน
ที่เหลือนะข้างไว้ก่อน
พอว่าจิต
โอ้จังหวะเขาประมาณเลยบอก
โอ้ บ่อยากสิกินจะข้ามือแต่งพี่น้องเอ้ย
จะพ่อบอส
มือแต่งจักสิซ้ำใด
แต่ว่างัวหีบงัวข้อเป็นงัวนะจะเอาทอง
บอสตัวนี้น้อยก็ได้หรอว่า
บ่ได้ ต้องแล้วก็โอ้ย
เออ
ขาแล้ว
ต้องต้องเอางัวตุ้ยอีกงัวจอยก็ได้
บ่ได้
<laughs> งัวจอยบ่ได้ค่ะ
เอาเลย อ๋อ แล้วจะคอยมันชดแล้วฮะ
เออ
ชดมันชดของแท้พูดเลย
ไอ้ยังก็
เป็นของเฮาของ
ว่าว่าง่ายๆจะเป็นคนก็ไปตรวจเช็คก่อนนะจะเอามามาให้นะงัวก่อนอะไรเนาะ
เออของ เราจะเคยไปบอกนะ
บ่อัน อันนั้นง่วงง่วงน้อยนั่นบ่ได้
บ่ได้
ง่วงง่วงจ้อยบ่ได้บ่
พักก่อนพักก่อน
เด้อเด้อฟัง
แต่ว่างัวให้ได้น้องเลย
อ่า
ของ น้องเอ้ย พักเอางัว ท่าน มีน้องเอามาให้น้องไปจะโคนบ่ได้เลย
บ่ บ่อันคำว่าสมมุติมันเป็นคนก็แบบนี้บ่ประมาณนี้บ่
นี่นะ
บ่
ได้บ่
ได้บ่ตัวนี้
ให้ลุกไม่ใช่อะไร
โอ้ยพี่น้อง
ไป
เออ
ภาษาเด้อ คือภาษาเขาบอกกันเด้อ บอกกัน
อันนี้อันนี้อันนี้เว้าหยอกเด้อเว้าหยอกเว้าหยอก
แม่แม่แม่
เว้าน้องหัวม่วน
แม่
อ่า บ่ให้ให้เครียดกัน
งัวจอยบ่ได้หรอกต้องงัวตุ้ย
งัวเฒ่าบ่
เมื่อเท่าบ่
เอา เป็นพยาธิเป็นพยาธิบ่ได้
หนังหยาบบ่
งัวเฒ่ามันหยาบ
หนังหยาบ
มันยังไม่ได้แข่งมี
เอามันก็ต้องพางัวไปตรวจเลือดตรวจหยังก็ได้แบบนี้เนาะ
งัวนมนอกได้นอกมันเอา
ต้องไปเช็คโควิดก่อน
เอางัวพยาธิบ่เอาเลยต้องไปเอ็กซเรย์ไปก่อนได้
เอ้ย
นี่บ่มีเนาะ
บอกกันลิ้นเนาะ
สนุกสนุก
บ่หยอกกันเนาะ
หยอกกัน
แซว
เนาะ
ตู้เพิ่น
คึกคืน
โดย
คึกคืนแฮงงาน
งานหมั้นเบาจิตกับสาวมีนาพี่น้องเนาะ
ขอความสงบหน่อยบันทึก
โอเคโอเค
เพิ่นสิลงที่ลืม
จดบันทึก
เองก็ไปจดใครด้วยล้านเองแล้ว ทางด้านมันก็น่า
บ่ต้องเครียดมันก็ได้ต่อได้เดี๋ยวนี้ เออต่อได้แล้ว บอน ล่ามบ่ได้ออกแห้งไปได้ดอก
ขออนุญาตถามไปเด้อแม่ สรุปค่าดองเท่าใดสรุป
สี่สิบล้าน
อ่าไปไปเด้อ
นี่ก็สามสิบ
สรุปค่าดองบ่จิตเด้อ
สี่สิบล้านค่าดอง
สี่สิบล้านเนาะคำบาทหนึงแล้วก็งัวสองโตวแล้วก็ตามเพิ่นสองสองสลึงเนาะแต่ว่าลดให้เพิ่น
สลึงนึงหว่ะ
เอา
มีแล้ว
เพราะว่าเพิ่นเคยมี
ถ้าเครียดแล้ว
เคยแต่งงานมาแล้ว
ไม่บอก
มาขอให้ได้
มาแล้วก็ห้าง
เออห่างเลย เออ เออ
ก็เลยแบบว่ามีคำคำตามเนาะ
เลย
สลึงนึงเนาะ
เลย
มีอ่าตามบ่
บ่มีบ่มี
มีบัตรอ๋อ
มีแต่บาทหนึงค่าดอง
แต่ว่าอันเอาใกล้ได้เสียง
คือค่าดองนะสิบบ่
สิบล้าน
สี่สิบล้านหนึ่ง
งัวสองโตเนาะ
ผู้ใหญ่มันสรุปแล้วเนาะ
พูดใหญ่พูดใหญ่
คือคำสลึงนึงนะคือตาม
เขาตาม
แรกๆมันสองสลึงเนาะแต่ว่าบัดนี้เพิ่นขอ
เราว่าถ้าลูกหลานไหนหาเมียให้บ่ฮับ
โอ้ย
ชื่อเป็นคนไหนได้
แล้วแต่เนาะ ง่าย ดีใจน้ำเบาจิ๊ดเนาะ ตอนนี้ก็สรุปแล้วเนาะก็มีแต่ว่าจดบันทึกเนาะ
จะโคตรหาโวยพิใจกัน
เด้อนะทุกคนตอนนี้ก็เพิ่นสิสรุปเพียงเรียบร้อยแล้ว ทางสาวจินก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะมายินดีกับ เอ่อทางบ่าวจิตเพิ่น กับสามีนาเนาะทุกคน งานก่อนๆแต่กี้ก็จินก็บ่ได้มาเนาะ ฮอมีสิมา อันนี้ก็เป็นเฮือนของ สาวมีนาเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง นี่ โดยเนาะจังใดก็จินก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อนะจังใดก็ขอขอบใจเด้อทุกการติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อให้ มาหันนี้จินก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศในงานของ สาวมีนาเนาะนี่ก็เป็นบ้าน บ้านห่างๆกันเนาะค่ะนี่เป็นป่าหลาย บ๊ายบายทุกคนพบกันคลิปหน้าเด้อ